สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ตำบลชะอมนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่ดินเนื้อที่ 140 ตารางวานะครับ เป็นที่ดินที่อยู่บนเนินเขานะครับ ด้านหลังติดเขาเลยนะครับ แล้วก็ในแปลงของที่ดินเนี่ยก็จะมีต้นมะม่วงอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับของแปลงที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับก็เป็นที่ดินที่ ไม่ต้องถมเลยนะครับ เพราะว่าตัวสภาพของพื้นที่ของแปลงที่ดินเนี่ยนะครับ จะเป็นที่เนิน slope เนินเขานะครับ จะเห็นนะฮะ จะเป็น slope เนินเขาที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นวิวเทือกเขาใหญ่ นะครับจะเห็น เทือกเขาพาโนรามา 360 องศาเลยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมันจะอยู่ในเวิ้งเขานะครับ แล้วก็อยู่บนเนินเขา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง การเดินทางจากกรุงเทพก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ทั้งของจังหวัดนครนายก แล้วก็ของตำบลชะอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานกางเต็นท์ร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้นะครับที่ตำบลชะอมเนี่ยก็กำลังจะเข้าหน้าฝนนะครับ แล้วก็ พอเข้าหน้าฝนเนี่ยบริเวณเขารอบๆเนี่ยก็จะมีแบบหมอกลงนะครับ ก็จะทำให้ได้บรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็ได้วิวที่สวยนะครับ การเดินทางก็ไม่ไกลนะครับ มาได้หลายทางตำบลชะอมเนี่ยจะเป็นตำบลที่ใกล้นะครับ ใกล้ทางนครนายก ก็จะประมาณสัก 90 โลก็จะถึงที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะครับ ที่เขาปรับไถแล้วนะครับ แล้วก็จะเอา จะปลูกบ้านนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ ถ้า จะเข้าที่ดินแปลงเนี่ยก็จะต้อง ห่างจากเสาไฟหรือถนนลาดยางนะครับ ประมาณสัก 100 เมตร นะครับ ที่ดิน 140 ตารางวานะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้าน มีหลายหลังแล้วนะครับ มีทั้งที่กำลังก่อสร้างแล้วก็ที่ กำลังจะมาปลูกบ้านก็อีกหลายหลังไม่เปี่ยวนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับที่ดินที่อยู่บนเนินเขานะครับวิวสวยๆนะครับ สนใจนัดดูที่ดินนะครับ 0814177993 ครับ สวัสดีครับ